Pepsi เปิดรับโครงการ Management Trainee ชื่อว่า Sales Executive Trainee ค่ะ ซึ่งรับเฉพาะคนที่จบปริญญาโทเท่านั้น และมีการวาง vision การจ่ายอยู่ที่ในกลุ่มนะประมาณ ห้าสิบเค บวกบวก ก็ต้องบอกว่าถ้าจบโทก็ควรจะเรียกไปใน rate นี้แหละเป็น normal rate ของคนที่จบโท ทีนี้ถ้าจะไปที่นี่ค่ะจะมีคัดอะไรบ้าง พี่ลักเขาเห็นเขาเขียนใน process นะว่าจะมีการทำ case presentation แล้วก็มีทางการทำ interview ตอนนี้ก็ทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้คนที่ผ่านโปรไฟล์กำลังทำข้อสอบ เอช เอส แอล กันอยู่ ซึ่ง เอช เอส แอล เนี่ยไม่ได้พ่วง เอ ไอ interview ของที่นี่ใช้ เอช เอส แอล คล้ายๆของของตัวเครือ ซี พี คืออะไรมี สี่สิบหก นาที แล้วก็ได้ทำข้อสอบประมาณ สาม เดาว่า สามสิบ ข้อนะ พอน้องๆบอกว่าข้อสอบเป็น choice พี่ลักคือมันมีแค่ สอง แบบ เอช เอส แอล มีแค่ สอง แบบ แบบแรกแบบไทยมี choice แบบ สอง แบบอิงไม่มี choice ซึ่งเช่น Central Associate ที่กำลังกลับมารับสมัครเนี่ยเขาจะสอบภาคอิงแบบไม่มี choice บวกกับ เอ ไอ Interview แต่ถ้าเป็นของที่นี่ของที่นี่ค่ะ มันไม่มี เอ ไอ Interview แล้วมันมี choice แปลว่าอะไร มันจะคล้ายเคียงแบบของเครือ ซี พี คือมีประมาณ สามสิบ ข้อ ซึ่งจุดตัดการทำข้อสอบประเภทนี้คือ คุณไม่ต้องทำครบทุกข้อก็ได้ เพราะตอบถูกได้คะแนนตอบผิดติดลบ แล้วมันข้ามข้อไม่ได้ด้วย วิธีการคือข้อที่ทำต้องมั่นใจว่ามันถูก เพราะฉะนั้นจริงๆ สามสิบ ข้อ ถ้าคุณทำได้สักประมาณ ยี่สิบ ข้อ แล้วมันถูกอะแทบจะหมดอะมันก็มีโอกาสผ่านสูงอยู่แล้ว เพราะนี่คือเทคนิคในการทำใครจะฝึกทำข้อสอบประเภทนี้ไปฝึกทำจากแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ แนะนำถ้าจะไปเองซื้อเป็นแบบเซตเป็นเซตแบบแถมตัวเอตัวมีตัวที่เป็น Young Blood ไปด้วย เพราะ Young Blood ใช้เตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์แล้วก็ชุดนี้จะแถมนะ Assessment Debrief สามสิบ นาทีไปด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะ Assessment Debrief มันจะเหมาะกับเครือ ซี พี แต่ใดๆฟังไว้ก็ไม่เสียหลาย เพราะจริงๆ ไปสามารถประยุกต์ใช้กับโครงการอื่นๆ ส่วนใครจะ advance ไปมากกว่านั้นก็ให้เรียน combo set แทน เพราะ combo set จะแถมเซตหนังสือมูลค่าพันกว่าบาทนี้ไปด้วย combo set จะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณจะได้ฝึกได้เห็นว่าไปอยู่ เอ็ม ที จริงๆอ่ะเขากำลังต้องการตามหาอะไร มันไปใช้งับ เอ็ม ที ได้กับทุกโครงการที่เราอยากที่จะไป เช่นโครงการกลุ่ม upper level ซึ่งจะบอกว่าจริงๆ คอร์สเรียนออนไลน์เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีของอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาการนำส่งสื่อสาร เป็นคนที่มั่นใจอยู่แล้ว แต่แค่ไม่รู้ว่าไปเข้า เอ็ม ที เขาต้องการมองตามหาอะไร คอร์สออนไลน์จะเหมาะกับคุณ โอเคไหมอ่ะทีนี้กลับมาว่าของที่นี่จะมีคัดอะไรบ้างพี่ลักษณ์ปีที่แล้วมีคัด assessment แล้วก็ final ปีนี้ก็คิดว่าไม่แตกต่าง แต่ที่ต่างก็คือว่าปีนี้มีเขียนว่ามีเคสแล้วก็ presentation คำว่าเคสเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็น group case หรือเป็น individual case ไม่แน่ใจเลยว่าเคสจะเป็นเคสกลุ่มเคสเดี่ยว หรือจะเป็นแค่เคสกลุ่มแล้วก็ final เลย เพราะฉะนั้นการคัดเลือกคิดว่าในช่วงปลายเดือนค่ะมิถุนายนเขาจะเริ่ม process การคัดรอบอื่นๆแล้วนะ คิดว่าจะ assessment กันในหลัง สิบห้า มิถุนายนนี้ เพราะว่าอะไรกรกฎาคมเขา onboard แล้วเผลอๆเริ่มงานคือ สิบหก กรกฎาคมด้วยซ้ำอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์ก็จะบอกว่าคือที่เนี่ยคิดว่าภายในหลังช่วงสักประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าเขาจะเริ่ม assessment แล้วก็ final แล้ว ใครจะไปที่นี่นะน้อยที่สุดเลยคือเซตหนังสือ หรือถ้าดีกว่านั้นนี่คือกลุ่ม upper level อ่ะ ควรเตรียมอย่างน้อยนะจากคอร์สเรียนออนไลน์ ส่วนใครจะ all in เข้าโครงการ Management Trainee แนะนำให้เรียนจาก Private Class seven Day Exclusive ค่ะ สามารถใช้กับ MT กลุ่ม Upper Level ได้ทุกโครงการ ซึ่งตอนที่เรามาเรียนกันเป็นคลาสสอนสดเรียนผ่าน Microsoft Teams วันละ สอง ชั่วโมงเรียนกัน เจ็ด วัน คุณจะรู้ว่าตอนอยู่หน้างาน จะต้องทำอะไรบ้างหรอพี่ลักเอาไปประยุกต์ใช้กับทุกโครงการเพราะ MT ทุกที่คัดคล้ายๆกัน ต่อให้เขาเปลี่ยนโจทย์เช่นวิเคราะห์เคสมีเคสเดียว ต่อให้เขาเปลี่ยนโจทย์ คุณจะรู้วิธีการนำส่งดีๆมันไม่เกี่ยวกับจบตรงสายไม่ตรงสาย คุณแค่ต้องรู้ว่าตอนอยู่หน้างานต้อง acting อะไรบ้าง ต้องให้เขาเห็นอะไรบ้าง เพราะพี่ลักจะบอกว่านั่นคือสิ่งสำคัญ Seven Day เอาไว้ใช้กับทุกโครงการได้ ตอนที่สมัครเข้ามาต้องแจ้งว่าปักหมุดโครงการไหนไว้อย่างน้อย สาม โครงการคอร์สจะถูกปรับไปตามสิ่งที่เราจะไป ซึ่งเราจะเรียนตั้งแต่การทำข้อสอบไปจนถึงการที่เรียน leadership ค่ะ เรียนเรื่อง storytelling และรวมไปถึงการที่จะต้องไปผลักดันนำใช้นำส่งการวิเคราะห์เคสยังไงบ้าง และสุดท้ายเราจะ role assignment การสัมภาษณ์กัน หากว่าคุณเก่งทำข้อสอบอยู่แล้วให้แจ้งเพื่อที่บอกว่าพี่ลักปรับคอร์สให้หนูได้ไหม หนูอยากจะฝึกวิเคราะห์เคสเพิ่มเติมหรือหนูอยากจะฝึก role part interview เพิ่มเติม คอร์สจะถูกปรับไปตามสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นให้เราไปตัดสินใจว่าอยากจะเข้า MT จะไปที่ไหนบ้าง จะ all in หรือมองเห็นตัวเองเก่งอยู่แล้วก็เติมจากแค่combo set หรือคอร์สเรียนออนไลน์ก็พอ ใดๆค่ะ MT เข้าไม่ยากคุณต้องรู้เทคนิค แล้วก็ปรึกษา MT อื่นใดปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์